ก็จะบอกทุกคนว่า บี เอ็น เค รุ่นห้าใช่ไหมหนูจริงๆหนูเคย ถ้าทุกคนตามจากไลฟ์ก็จะเห็นว่า เห็นไอ้นินเนี่ยแหละโอ๊ยแล้ววันไหนจะได้เล่าเว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่แหละทุกคนแมวหนูเป็น extrovert นินเอาไปไหน แมวหนูเป็น extrovert นะทุกคนแมวหนูอยากเป็นไอดอลแมวหนูอยากเป็น บี เอ็น เค แมวหนูอยากเป็น บี เอ็น เค ว้ายแม่ โอ้ my god โอ้นิน อ้าช่วยด้วย ไม่ได้เล่ากันแหละจบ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  จบจบ จบ จบไปไปเป็นแมววัด อือหือ อ้า ช่วยด้วย ห้องไว้ลูกเราลูกเราลูกเราก็เป็นเรา โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยแม่โอ้ไม่ใช่สุดคน เน้น ทุกคน ทุกคนขอรายชื่อวัดที่แบบสามารถเอาแมวไปปล่อยได้ โอ้ย ขอร้อง โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนหนูแบบขยับตัวไม่ได้เพราะว่ามันมีจานแตกข้างล่างเว้ยโอ้ย เท่านั้นนะ หนูเหนื่อย คือวันนี้หนูทำอะไรเยอะมากเลยทุกคนแต่ว่าหนูเหนื่อยหนูเหนื่อย ลูกเราก็เหมือนเราลูกเราก็เหมือนเราลูกเราก็เหมือนเราเราเองมันคือเราเองทุกคนมันคือเราเองอุ้ยนี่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 เหยียบเหยียบ อืม ลูกเราก็เหมือนเรา ลูกเราก็เหมือนเราลูกเราก็เหมือนเราลูกเราก็เหมือนเรา ฟินเกิน หนึ่งวัน จริงทุกคนเรื่องเยอะมากโอ้ my god โอ้ my god วัดในอยุธยามีเยอะมากใช่ไหมหนูจะไปปล่อยอยุธยาเนี่ย โอ้ทุกคน เรื่องโอเคเราต่อเราต่อก็ได้ เน็ตก็แกงแมวก็แกงเออใช่ไหมวันนี้วันวันอะไรเนี่ยโอ้ยจะได้เล่าไหมทุกคนให้ตายเถอะ ไลฟ์มีอุปสรรค เดี๋ยวบาดเท้าใช่นั่นแหละหนูกำลังคิดอยู่หนูกำลังจะเดี๋ยวทุกคนหนูขอเอาไอ้นินไปไว้ข้างนอกแป๊บ เนี่ยแต่ถ้าแม่เต้นไม่ได้จะทำไงฮะ หืม